มูลวัวบำรุงลำต้น ใช้ช่วงที่ต้นพืชกำลังเจริญเติบโต ช่วยให้ดินมีโครงสร้างที่ดีขึ้น ระบายน้ำดีและอากาศได้ดี ส่วนมูลไก่ ใช้ช่วงพืชติดดอกติดผล ใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันนะคะ จะทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยาย่าจะพามาดูต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอที่ใส่ทั้งปุ๋ยมูลวัว และปุ๋ยมูลไก่ ไปชมกันค่ะ ปุ๋ยมูลวัวหากบ้านเราไม่ได้เลี้ยงวัวนะคะ ก็ต้องซื้อมาค่ะ แถวบ้านยาย่าก็จะซื้อมาเป็นกระสอบแบบนี้นะคะ ซื้อจาก เอ่อบ้านที่เขาเลี้ยงวัวนะคะ บางบ้านเขาก็จัดทำดีอย่างนี้นะคะ คือทำดีมากเลย เขาจะทุบจนมูลวัวละเอียด นี่เป็นก้อนละเอียด เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลย โดยวางไว้ให้เป็นมูลวัวเก่าก่อนนะคะ ตากแดดแห้งแล้ววางให้เป็นมูลวัวเก่าก่อน หรือไม่ก็ เอาไปหมักนะคะ หมักเพื่อให้มูลวัวย่อยสลายตัวเองก่อนนะคะ หากเป็นมูลวัวที่ ยังไม่แห้งหรือยังไม่ย่อยสลายตัวเอง จะมีความร้อน ซึ่งความร้อนนั้นจะส่งผลเสียต่อระบบรากของพืชค่ะ มูลวัวใช้ตอนต้นมะละกอเล็กๆนะคะ จะช่วยให้ดินมีโครงสร้างดีขึ้น ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีค่ะ และเก็บความชื้นในดินได้มากขึ้น ระบบรากพืชก็จะกระจายตัวในดินได้ดี รากก็จะเจริญเติบโตและหาอาหารได้เก่งนะคะ เมื่อรากหาอาหารได้เก่ง รากแข็งแรงนะคะ ก็จะส่งผลไปยังลำต้น ใบ ดอก และผลผลิตที่ดีก็จะตามมา พอต้นมะละกอใกล้จะติดดอก นี้เป็นมะละกอพันธุ์เรดเลดี้ค่ะ พันธุ์เรดเลดี้เตี้ย จะติดดอกเร็วค่ะ ติดผลเร็ว พอมะละกอเริ่มจะติดดอก เราก็ใส่มูลไก่ ในมูลไก่ก็จะมีธาตุอาหารที่ช่วยบำรุงผลของพืชนะคะ เช่นเรานำไปใส่ผลไม้ต่างๆ ได้นอกเหนือจากมะละกอก็ได้อีกหลายชนิดนะคะ เช่นมะม่วงมะนาวมะกรูดอะไรเหล่านี้นะคะ มูลไก่เหมาะกับพืชที่กินผลค่ะ เพราะมีสัดส่วนของธาตุอาหารฟอสฟอรัสอยู่เยอะ ซึ่งเจ้าตัวฟอสฟอรัสนี้นะคะ จะบำรุงดอกเร่งดอกเร่งผลนั่นเองค่ะ ในมูลไก่นี่ก็เหมือนกันนะคะ หากเราซื้อมาใหม่ๆ อย่าเพิ่งนำไปใช้นะคะ เพราะว่าจะมีความร้อนเขายังย่อยสลายตัวเองอยู่ ต้องวางไว้จนเขาย่อยสลายตัวเองเสร็จแล้ว อาจจะวางไว้หลายเดือน อย่างกระสอบนี้นะคะ ยาย่าวางไว้หกเดือนแล้ว ที่บ้านก็จะซื้อมูลไก่มาวางไว้เยอะๆค่ะ พอหกเดือนแล้วอย่างนี้คือเราจับดูไม่มีความร้อน คือเขาย่อยสลายตัวเองเสร็จแล้ว เขาพร้อมที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืช อย่างนี้จะมีประโยชน์กับต้นพืช ไม่ทำลายระบบรากพืชนะคะ ก็นำไปใช้ได้เลยโดยโรยที่รอบโคนต้น หรือรอบๆทรงพุ่มของต้นไม้นะคะ คือต้นมะละกอนั่นเอง หลังจากใส่มูลวัวไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็สลับมาใส่มูลไก่ ช่วงที่เขากำลังออกดอก ใส่มูลไก่ สิบห้า วันหนึ่งครั้ง ต้นมะละกอก็จะติดผลมากมายค่ะ การใส่มูลวัวสลับกับมูลไก่ ก็จะได้ผลดีอย่างนี้นะคะ มูลวัวบำรุงราก บำรุงลำต้น บำรุงใบ มูลไก่ก็บำรุงดอก บำรุงผล แต่ทั้งหมดเขาไม่ได้แยกกันบำรุงนะคะ เขาก็จะบำรุงส่วนต่างๆของพืชไปพร้อมกันนั่นเอง เพียงแต่เขามีธาตุอาหารบางอย่างมาก ธาตุอาหารบางอย่างน้อย เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้และเก่งกว่ายาย่านะคะ ก็ถือว่ายาย่าแค่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ว่าในการนำมูลวัวและมูลไก่ไปใช้ร่วมกันได้ผลดี ไม่ใช่ผลร้ายกับต้นไม้ ทำให้ต้นไม้หรือผลผลิตของเรามีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย